ผม ACHILL Channel นะครับ คลิปนี้ผมก็พาพี่น้องชาว AFC มาเที่ยวที่จุดชมวิวเขาพังเหย เป็นจุดพักรถอยู่ริมถนนหมายเลข 225 ชัยภูมินครสวรรค์ อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติทรายทองนะครับ พี่น้องชาว AFC ซึ่งเป็นจุดแลนด์มาร์คจุดที่สำคัญของจังหวัดชัยภูมิอีกหนึ่งที่ ซึ่งมีความสวยงามพระราม 8 ก็ว่าไป ใครผ่านไปผ่านมา ก็จะพักรถแวะเบิ่งธรรมชาติเบิ่งเทือกเขาพังเหยนะครับ พี่น้องชาว AFC มองลงไปก็จะเห็นอำเภอที่อยู่ข้างล่างนะครับ อำเภอภักดีชุมพล นี่ก็เป็นจุดแลนด์มาร์คอีกหนึ่งจุดของจังหวัดชัยภูมิครับ ซึ่งมีความสวยงามพระราม 8 ก็ว่ากันไป อยู่กับผม ACHILL Channel คนเก่าคนเดิม หลากหลายความบันเทิง หลากหลายที่เที่ยวในเพชรบูรณ์ ACHILL Channel สุวิรัตน์สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว AFC ที่น่ารักทุกคน อยู่กับผม ACHILL Channel คนเก่าคนเดิม มื้อนี้มาในภาษาลม ภาษาถิ่นเพชรบูรณ์นะครับ มื้อนี้ผมก็พาพี่น้องชาว AFC มาเที่ยวที่จุดชมวิวเขาพังเหย จุดชมวิวเขาพังเหย อยู่ในอุทยานแห่งชาติป่า อุทยานแห่งชาติทรายทอง อยู่ริมถนนหมายเลข 225 ชัยภูมิ นครสวรรค์ ก็ตามผมไปเบิ่งเลยนะครับ จุดชมวิวเขาพังเหย จะมีธรรมชาติที่สวยงามขนาดไหน ตามผมไปเบิ่งไปชมกันเลยครับ ACHILL Channel ไปเบิ่งไปชมกัน สวัสดีครับพี่น้องชาว AFC ที่น่ารักทุกคน อยู่กับผม ACHILL Channel คนเก่าคนเดิม มื้อนี้มาในภาษาลม ภาษาถิ่นเพชรบูรณ์นะครับ มื้อนี้ผมก็จะพาพี่น้องชาว AFC มาเที่ยวที่จุดชมวิวเขาพังเหย จุดชมวิวเขาพังเหย อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติทรายทองนะครับ อุทยานแห่งชาติทรายทองเป็นหนึ่งในสี่อุทยานแห่งชาติของจังหวัดชัยภูมินะครับ พี่น้องชาว AFC นี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมพาพี่น้องชาว AFC มาเที่ยวจุดชมวิวเขาพังเหย อยู่ริมถนนหมายเลข 225 ขอนแก่น นครสวรรค์นะครับ ข้างล่างจุดชมวิวเขาพังเหยก็เป็นบ้านผู้คน เนี่ยในรอบ1 ปีนะครับ พี่น้องชาว AFC ที่ผมจะพาพี่น้องชาว AFC ไปเที่ยว มาเที่ยวที่ จุดชมวิวเขาพังเหยนะครับ คลิปแรกๆที่ผมมาคือ พาพี่น้องชาว AFC มาเที่ยว มาเดินเล่น มาเบิ่งพระอาทิตย์ตกที่นี่นะครับ ตอนนี้ผมมีโปรแกรมจะพาพี่น้องชาว AFC ไปเที่ยวที่ อุทยานแห่งชาติป่าหินงาม ไปเบิ่งดอกกระเจียว ก็ผ่านไปผ่านมาก็ แวะชมวิว ชมธรรมชาติสองข้างทางทางไป อุทยานแห่งชาติ ป่าหินงามก่อนนะครับ ตอนที่ผมมาตอนนี้ประมาณ9:30 10 โมงแล้ว ผมก็พาพี่น้องชาว AFC มาเบิ้งธรรมชาติเบิ้งความสวยงามนะครับ ช่วงนี้ช่วงเข้าหน้าฝน เบิ้งบ้านผู้คนนะครับ จุดตรงนี้ก็เป็นที่ชมวิว จุดพักรถนะครับ ของนักท่องเที่ยวของประชาชนที่ผ่านไปผ่านมา ก็จะนิยมพักรถกัน ตรงนี้นะครับ พี่น้องชาว AFC ตรงนี้เป็นลานกว้างๆแล้วก็ทำ ที่ชมวิว ให้พี่น้องเบิ้งนะครับ นี่เป็นลาน หนึ่งนะครับ จุดชมวิวเขาพังเหยเนี่ยก็อยู่ ริมถนนนะครับ อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติ ทรายทองนะครับ อย่างที่ผมเล่าไปให้พี่น้องฟังแล้ว อุทยานแห่งชาติทรายทองเนี่ยเป็นหนึ่งในสี่อุทยานแห่งชาติในจังหวัดชัยภูมินะครับ อุทยานแห่งชาติในจังหวัดชัยภูมิก็มีสี่ที่นะครับ หนึ่งอุทยานแห่งชาติทรายทองสองอุทยานแห่งชาติป่าหินงามสามอุทยานแห่งชาติ ตากโตนสี่อุทยานแห่งชาติภูแลนค้านะครับ พี่น้องชาว AFC นี่ก็เป็นคลิปแรกของปี 67 ของจังหวัดชัยภูมินะครับ ผมก็พาพี่น้องชาว AFC มาเที่ยวทุกปี 3 ปีที่ผ่านมา ปีนี้ก็เป็นปีที่ 3 นะครับ เฮาก็มาเบิ่งความเป็นมา การก่อตั้งจุดชมวิวเขาพังเหยนะครับ พี่น้องชาว AFC จุดชมวิวเขาพังเหยตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติทรายทอง อำเภอหนองบัวระเว จังหวัดชัยภูมิ ริมทางแผ่นดินหมายเลข 225 ชัยภูมินครสวรรค์ ประมาณกิโลเมตรที่ 70 เป็นที่แวะพักรถยนต์และชมวิวพื้นป่าแนวเทือกเขาสลับซ้อนกันของเขาพังเหย มองเห็นลงไปเบื้องล่าง เห็นที่ราบลุ่มอำเภอภักดีชุมพล จังหวัดชัยภูมิ ที่บริเวณเนี้ยกว้างที่สุดลูกหูลูกตา โดยเฉพาะช่วงยามเย็น จะเห็นพระอาทิตย์ตกนะครับ พี่น้องชาว AFC มองไปก็เห็นเทือกเขาพังเหยอยู่ต่อหน้าเฮานะครับ พี่น้อง เขาพังเหยก็จะอยู่คนละฝั่งกับเทือกเขาเพชรบูรณ์นะครับ ข้ามเขาพังเหยไปฝั่งพุ้น ก็จะเป็นเทือกเขาเพชรบูรณ์นะครับ อยู่ช่วงภักดีชุมพลนะครับ ฝั่งเนี้ยก็จะเป็นเทือกเขาพังเหยของจังหวัดชัยภูมิ ข้ามไปฝั่งพุ้นก็เป็นเทือกเขาจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ พี่น้องชาว AFC ผม ACHILL Channel นะครับ คลิปนี้ผมก็พาพี่น้องชาว AFC มาเที่ยวที่จุดชมวิวเขาพังเหย เป็นจุดพักรถอยู่ริมถนนหมายเลข 225 ชัยภูมินครสวรรค์ อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติทรายทองนะครับ พี่น้องชาว AFC ซึ่งเป็นจุดแลนด์มาร์คจุดที่สำคัญของจังหวัดชัยภูมิอีกหนึ่งที่ ซึ่งมีความสวยงามพระราม 8 ก็ว่าไป ใครผ่านไปผ่านมา ก็จะพักรถแวะเบิ่งธรรมชาติ เบิ่งเทือกเขาพังเหยนะครับ พี่น้องชาว AFC มองลงไปก็จะเห็นอำเภอที่อยู่ข้างล่างนะครับ อำเภอภักดีชุมพล นี่ก็เป็นจุดแลนด์มาร์คอีกหนึ่งจุดของจังหวัดชัยภูมิครับ ซึ่งมีความสวยงามพระราม 8 ก็ว่ากันไป ครับ เฮาก็มาชมคลิปผมต่อ ผมก็พาพี่น้องชาว AFC มาเบิ่งวิวธรรมชาติเทือกเขาพังเหยนะครับ มองต่อหน้าเฮาเนี่ยคือเทือกเขาพังเหย เทือกเขาพังเหยเนี่ยมองบ่สุดลูกหูลูกตานะครับ เป็นเทือกเขาแนวยาว ตั้งแต่เขตเพชรบูรณ์นะครับ เขตอำเภอภักดีชุมพล ติดต่อกับเขตวิเชียรบุรีนะครับ ช่วงบ้านน้ำอ้อม ยาวจนทุกขอบจังหวัดนะครับ พี่น้องชาว AFC เทือกเขาพังเหยเนี่ยเป็นเทือกเขาที่สูงสุดของจังหวัดชัยภูมินะครับ ตอนนี้เราก็อยู่เขาพังเหยนะครับ พาพี่น้องชาว AFC มาเบิงมาเดินเล่นวิวธรรมชาติของบรรยากาศยามเช้านะครับ ช่วงบ่เช้าแล้วครับ ช่วงบ่ายๆช่วงสายๆนะครับ ช่วง9 โมง 10 โมงบรรยากาศก็ยังดีนะครับ พี่น้องชาว AFC ซึ่งก็มีประชาชนนักท่องเที่ยวนะครับ แวะเวียนมาเบิ่งธรรมชาติถ่ายรูปเก็บบรรยากาศ ไปไว้เบิงไว้ชมกันนะครับ พี่น้องชาว AFC เนี่ยเป็นลานบ่ใหญ่มาก แต่ปีที่ผ่านมาทางอุทยานแห่งชาติทรายทองก็เลยสร้างอันนี้ขึ้นนะครับ จุดยืนเข้าไปเบิ่งธรรมชาตินะครับ พี่น้องชาว AFC อยู่ตรงนั้นมันฮ้อน ผมก็พาพี่น้องชาว AFC มาเบิ่งอยู่ใต้ร่มไม้นะครับ เทือกเขาพังเหยเนี่ยเป็นเทือกเขาที่สูงสุดของจังหวัดชัยภูมินะครับ มีวิวทิวทัศน์ที่ล้อมรอบด้วยธรรมชาติที่สวยงาม เป็นหนึ่งเทือกเขาที่สูงสุดของประเทศไทยนะครับ ผมก็พาพี่น้องชาว AFC เดินเล่นเบิงไปเรื่อยๆนะครับ เบิ่งความสวยงามของเขาพังเหยนะครับ พี่น้องชาว AFC นี่นะครับ เป็นจุดเล็กๆ จุดบ่หลายนะครับ อีกหนึ่งที นี่ก็คือจุดแลนด์มาร์คอีกหนึ่งทีของจังหวัดชัยภูมินะครับ ใครผ่านไปผ่านมา ส่วนมากเขาก็จะแวะชมวิว แล้วก็ตรงข้ามกับจุดชมวิวเขาพังเหย ก็มีบริการอาหารเครื่องดื่มน้ำต่างๆนะครับ พี่น้องชาว AFC จุดชมวิวเขาพังเหย อุทยานแห่งชาติทรายทองนะครับ เป็นอีกลานหนึ่ง จุดชมวิวเขาพังเหย อุทยานแห่งชาติทรายทองนะครับ ไปเนี่ยจะมีคนนิยมมาถ่ายรูปกันหลายนะครับ พี่น้องชาว AFC เอาผมก็ พาเดินเลาะๆและๆเบิ่งวิวธรรมชาติเบิ่งต้นไม้นะครับ แล้วก็มีสมาชิกพี่น้องเฮา คือสัตว์โลกนะครับ ลิงจ๋อเห็นอยู่นี่สองตัวนะครับ คลิปนี้ผมก็บ่มีอะไรมากนะครับ ผมก็พาพี่น้องชาว AFC มาเดินเล่นเดินเที่ยว ในจุดชมวิวเขาพังเหยนะครับ พี่น้องชาว AFC อย่างที่ผมเล่ามาแล้วนะครับว่านี่ก็เป็นจุดแลนด์มาร์คอีกหนึ่งที่ของจังหวัดชัยภูมินะครับ จังหวัดชัยภูมิเนี่ยมีจุดแลนด์มาร์คเด่นๆก็คือสี่อุทยานนะครับ พี่น้องชาว AFC แล้วก็วัด ตัวหน้าเฮาเนี่ยคือ วัดป่าเขาพังเหยหรือ บ่แน่ใจนะครับ ลงไปอีกหน่อยนึง ก็จะนั่นก็เป็นวัดที่สวยงามอีกวัดหนึ่งเหมือนกันนะครับ พี่น้องชาว AFC เฮาก็มา ปีที่แล้วนี่เฮาก็ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งไปแล้วนะครับ แต่ปีนี้ผมก็ยังบ่แน่ใจว่าจะแวะบ่ จุดชมวิวเขาพังเหย ตั้งอยู่เทือกเขาพังเหย ริมถนนทางหลวงหมายเลข 225 ชัยภูมินครสวรรค์ ประมาณกิโลเมตรที่ 70 เป็นที่แวะจอดพักรถยนต์และชมวิวทิวทัศน์ข้างทาง เห็นวิวทิวยามเย็น สะดง พระอาทิตย์สะดง และดูหมอกในตอนเช้านะครับ แต่ตอนนี้เฮามาก็บ่มีพระอาทิตย์ พระอาทิตย์ก็ขึ้นไปแล้ว แล้วก็หมอกก็จางหายไปแล้วนะครับ พี่น้องชาว AFC คลิปนี้ผมก็มีแค่นี้นะครับ ผม ACHILL Channel นะครับ มื้อนี้ผมก็พาพี่น้องชาว AFC มาเดินเล่นมาเดินเที่ยวที่จุดชมวิวเขาพังเหย จุดชมวิวเขาพังเหย อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติทรายทอง อุทยานแห่งชาติทรายทองเป็นหนึ่งในสี่อุทยานแห่งชาติในจังหวัดชัยภูมินะครับ จุดชมวิวเขาพังเหยอยู่ริมถนนหมายเลข 225 ชัยภูมินครสวรรค์ จุดชมวิวเขาพังเหย ซึ่งมีความสวยงามพระราม 8 ก็ว่ากันไป ACHILL Channel ครับ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆ มาให้พี่น้องเบิง พี่น้องชมกันดีนะครับ ผม ACHILL Channel บายบาย ผม ACHILL Channel ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ ACHILL Channel ครับ